ช่วง week แรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับคอหนังหลายๆคนเนี่ยน่าจะมี Moonfall อยู่ใน list เรื่องที่ต้องดูอย่างแน่นอน ก็แง่เลยครับ พี่แกเล่นทำ trailer เล่นใหญ่ตระการตาซักขนาดนั้น ครั้งแรกที่ดูเนี่ยบอกเลยครับว่าก็มีเหวอเหมือนกัน ตัวอย่าง 2 อันแรกที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันบอกอะไรเราเยอะแยะมากมายครับ จนผมคิดว่า เอ๊ะมันเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ไล่ไปตั้งแต่ดวงจันทร์กำลังจะตกใส่โลก ซึ่งก็งงเหมือนกันครับว่า เอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วตัวอย่างก็ยังเผยเห็นฝูงสสารประหลาดสีดำที่เคลื่อนไหวได้ครับ ซึ่งเอาเด็กอนุบาลมาตอบเนี่ยก็ยังรู้เลยครับว่ามันเป็นเอเลี่ยนอย่างแน่นอน พี่แกจะรีบเฉลยไปไหนเนี่ย แล้วเราก็ยังได้เห็นฉากต่างๆในหนังครับ การสู้รบข้างในดวงจันทร์ เครื่องจักรกลประหลาดที่ดูคล้ายกับในทฤษฎีวิทยาศาสตร์อันหนึ่งที่เรียกว่า Dyson Sphere ทุกอย่างถูกปล่อยออกมาใน trailer ทั้งหมดเลยครับ จนผมคิดว่าแล้วในหนังจริงๆเนี่ยมันจะเหลืออะไรให้เซอร์ไพรส์เราได้อีกหรือเปล่า ถ้าจะโชว์ให้เราดูเยอะขนาดนี้เนี่ย แต่ปรากฏว่ามันก็ยังพอมีอยู่ครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันเป็นอะไรบ้าง แต่ว่าไม่ spoil แน่นอนครับ มาว่ากันที่เรื่องย่อกันก่อนครับ Moonfall นั้นเริ่มต้นที่สถานีอวกาศแห่งหนึ่งครับ มีนักบินอวกาศ 3 คนประจำการอยู่ ประกอบไปด้วยตัวเอกของเราอย่างฮาร์เปอร์ เพื่อนร่วมสาวอย่างฟอลเลอร์ และเด็กฝึกใหม่อย่างมาคัส อยู่มาวันหนึ่งในระหว่างภารกิจซ่อมบำรุงประจำวันนั้นฮาร์เปอร์และรุ่นน้องได้ออกไปนอกตัวยาน ในตอนนั้นเองที่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เริ่มจากวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนั้นขัดข้อง วัตถุสีดำประหลาดปรากฏต่อหน้าพวกเขา พร้อมกับพุ่งจู่โจมมาอย่างสถานี เครื่องยนต์ลอยฟ้าไร้การควบคุมโดยสมบูรณ์ ทุกอย่างตกอยู่ในความชุลมุน มาคัสนั้นหลุดกระเด็นออกไปจากยานอวกาศ เขาตายอย่างแน่นอน แต่ยังดีที่ฮาร์เปอร์นั้นประคองสติตัวเองเข้ามาอย่างสถานีได้ ภาพที่เขาเห็นหลังจากนั้นก็คือ วัตถุที่เพิ่งจะโจมตีเขานั้นพุ่งจากไปก่อนที่จะตกสู่ดวงจันทร์อย่างรุนแรง ชายหนุ่มตัดสินใจพาเพื่อนร่วมงานที่นอนแน่นิ่งอยู่ล่อนลงจอดบนโลกอย่างปลอดภัยทั้งที่ไม่ใช้เครื่องนำร่องช่วย แต่แทนที่จะได้เป็นฮีโร่ฮาร์เปอร์กลับถูกองค์กรตราหน้าว่าเสียสติ ทันทีที่เขานั้นเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ชีวิตของนักบินหนุ่มนั้นตกต่ำถึงขีดสุดจนกระทั่งหลายปีต่อมามีบางอย่างเกิดขึ้นหายนะระดับยักษ์ใหญ่ที่จะล้างบางทุกเผ่าพันธุ์บนโลก เมื่อดวงจันทร์มันเข้ามาใกล้กว่าที่มันเคย วัตถุบนดวงจันทร์ที่ฮาร์เปอร์เคยเห็นนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่มนุษยชาติจะฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างไร ติดตามได้ใน Moonfall วันวิบัติจันทร์ถล่มโลกครับ ว่ากันตามตรงครับหนังของโรแลนด์ เอมเมริกสำหรับพวกเราครับอยู่ในเกณฑ์ที่ชอบครึ่งหนึ่งไม่ชอบครึ่งหนึ่งซึ่งก็แล้วแต่เรื่องครับอย่าง ID4 เนี่ยชอบภาคแรกไม่ชอบภาค 2 ชอบ 2012 แต่ไม่ชอบ Midway อะไรประมาณนั้นแล้วกันครับเอาง่ายๆก็คือครึ่งต่อครึ่งอย่างที่บอกไป แม้แต่หนังที่ชอบก็ยังมีส่วนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบมากพอๆกันในเรื่องเดียวเลย เป็นหนึ่งในผู้กำกับที่ผมดูทีไรก็ต้องลุ้นสุดๆครับ แปลกดีเหมือนกัน แต่ทว่าหนังอย่าง Moonfall นั้น น่าจะเป็นหนังจากโรแลนด์ที่ผมพูดได้ว่ามีสัดส่วนที่ชอบมากที่สุดแล้วก็ได้ในบรรดาหนังของเขาครับ ไม่ใช่เป็นหนังที่ชอบที่สุดนะครับ แต่เป็นหนังที่มีองค์ประกอบตรงจริตผมมากที่สุดมากกว่า ฟังแล้วอาจจะดูงงๆ แต่ว่าลองฟังต่อไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ตัวหนังเรื่องนี้เนี่ยมาชัดเจนเลยครับ เป็นภัยพิบัติระดับยักษ์กว่าที่เคยมีมาก่อน แถมยังใส่เรื่องราวความเป็นเอเลี่ยนเข้ามาอีก เหมือนเอาผลงานเก่าๆของแกทั้งหมดนั้นมายำรวมกันครับ ซึ่งดูผ่านๆแว็บแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเละเทะนะ หนังที่พยายามจะมีอะไรเยอะๆแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่รอดใช่ไหมล่ะครับ มันคุมสเกลยากแล้วก็ต้องเล่าเรื่องนู้นเล่าเรื่องนี้เล่าทุกอย่างพร้อมๆกัน แต่ปรากฏว่าโรแลนด์นั้นถือว่าเอาอยู่แล้วกันครับ เขาจับหลักการถูกแล้วก็นำหนังเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันได้ หลักการที่ว่าเนี่ยก็ตามชื่อหนังเลยครับ นั่นก็คือดวงจันทร์นั่นเอง ทั้งเรื่องนั้นจะเป็นการต่อยอดจากสารตั้งต้นเพียงอย่างเดียวนี้เท่านั้น อะไรที่ทำให้ดวงจันทร์ตก ก่อนจะตกเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนำไปสู่คำถามสุดท้ายว่าจะทำอย่างไรดวงจันทร์ถึงจะกลับไปอยู่ที่เดิม ทุกอย่างมันชัดเจนเป็นแบบแผน ไม่มีการมั่วใดๆครับ มีการอิงทฤษฎีวิทยาศาสตร์ที่มีการสันนิษฐานขึ้นจริง ตรงนี้ขอย้ำนะครับว่าเป็นการสันนิษฐานไม่ใช่ข้อเท็จจริง แล้วก็ถือว่าทำการบ้านมาอย่างดีครับ เมื่อเริ่มต้นด้วยโครงที่ดี เมื่อใส่อะไรลงไปมันก็ไปต่อได้ง่ายครับ ฉากภัยพิบัติในเรื่องเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าคุณจะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน ทีม CG ครับ ผมขอฉากไล่ล่าท่ามกลางพายุหิมะที่มีแผ่นดินไหว พื้นแยกแตกออกมา แล้วก็มีหินพุ่งขึ้นด้านบน แล้วก็มีอุกกาบาตเนี่ยตกมาจากฟ้าด้วยนะ แล้วก็ฉากหลังขอเป็นดวงจันทร์ยักษ์ที่กำลังลุกเป็นไฟพร้อมจะพุ่งชนโลก ซึ่งฟังไม่ผิดนะครับ นี่คือหนังเรื่องเดียวจริงๆ อันนี้เนี่ยเอมเมริกไม่ได้พูดเอง แต่ว่าเราเดาครับว่าเขาน่าจะบีฟกับทีม CG แบบนี้แน่นอน ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย อันนี้ spoil หรือเปล่า ไม่เลยนะครับ ตัวอย่างในหนังเนี่ยมันมีฉากนี้ให้เห็นอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นเพียงแค่เสี้ยวเดียวของมันเท่านั้น อารมณ์ที่หนังให้เราเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมากๆครับ ยิ่งดูแบบจอใหญ่เนี่ยรับรองว่าฟินแน่นอน เราจะได้เห็นทุกมุม ทุกสีสันของมันครับ ดังนั้นฉากใน trailer เนี่ยยังไม่พอแน่นอนต้องลองไปดูด้วยตัวเอง แต่ว่าในฉากเหล่านั้นก็มีบางฉากครับที่ถึงกับต้องอุทานว่า เอ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย แต่ก็ถือว่าพอรับได้ครับ แน่นอนว่านี่เป็นหนังครับ มันย่อมมีจินตนาการมาเป็นส่วนผสมบ้างอยู่แล้วแหละครับ มาว่ากันในส่วนอื่นๆกันบ้างครับ นอกจากงานภาพและก็งานวัตถุดิบหลักแล้ว ที่เหลือของมันเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่ายกมาจากหนังสือหนังภัยพิบัติบวกเอเลี่ยนบุกโลก 101 ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีปมครอบครัว สังคมมีความเป็นฮีโร่บาบาบาเต็มไปหมดครับรวมไปถึงแกนหลักของมันด้วยเอาง่ายๆนะครับใครที่ชมหนังแนวนี้มาเยอะก็จะรู้ฉากล่วงหน้าอัตโนมัติได้เลยก็ว่าได้โดยไม่ต้องเสียเวลาเดาครับทุกอย่างยังคงไว้ซึ่งความ cliché ความดั้งเดิมถ้าจะให้พูดให้ดีหน่อยก็จะเรียกว่าความคลาสสิกแล้วกันครับแต่มันยังพอรับได้นะครับ part คนในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้น่ารำคาญเท่ากับเรื่องอื่นๆแถมผู้กำกับเนี่ยก็ยังใช้ part นี้อย่างเป็นประโยชน์ครับด้วยการแทรกแซงงานภาพเจ๋งๆทุกครั้งที่มีการสลับฉากไปยัง part คนแถมยังมีการลดเวลาที่ตัวละครมักจะชอบพูดอะไรซ้ำๆซากๆลงไปด้วยครับก็เลยดูได้แบบไม่น่าเบื่อที่สำคัญคือมีการจิกกัดความ cliché ของตัวเองด้วยอันนี้ฮาเลยแหละครับแล้วก็ด้วยความที่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีหลายสถานการณ์ครับการที่มีตัวละครหลายกลุ่มก็จะทำให้เราได้เห็นภาพที่หลากหลายมากขึ้นซึ่งผมก็ถือว่ารับได้ครับอ้าวหมีมูฟวี่มันอวยอีกแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้มันจะดีเวอร์อะไรขนาดนั้นยังก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะอวยขนาดนี้แต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีจุดที่น่าสังเกตอยู่ถือว่าร้ายแรงอยู่เหมือนกันครับอย่างแรกก็คือหนังเรื่องนี้ใช้เวลาปูเรื่องค่อนข้างจะนานนานมากเลยแหละครับเป็นการปูแบบที่แทบจะไม่รู้เรื่องราววิทยาศาสตร์ที่ใช้ในเรื่องด้วยนะครับผมมองว่าถ้าเกิดว่าใครไม่เคยรู้จักเรื่องทฤษฎีดวงจันทร์กลวงและก็วัตถุทรงกลมไดสันน่าจะเข้าไม่ถึงกับเรื่องราวที่พวกเขาเล่าครับและมองว่าหนังเรื่องนี้นั้นมันเวอร์เกินไปแบบบ้าบอคอแตกเพราะว่าการอธิบายในหนังเนี่ยมันไม่ชัดเจนมากพอสำหรับเรื่องที่ต้องใช้ความเข้าใจแบบนี้ครับอธิบายอย่างกระฉากประกอบเล็กๆที่ไม่ค่อยมีความสำคัญใดๆทั้งสิ้นผมก็งงจุดนี้เหมือนกันดังนั้นก่อนไปดูครับผมค่อนข้างแนะนำนะครับว่าให้ดูคลิปนี้ของทางช่องไซเวย์ครับมีการอธิบายเรื่องราวพวกนี้ไว้ละเอียดพอสมควรพี่เขาเนี่ยไม่ได้จ้างมาโฆษณานะครับแต่ว่าแนะนำจริงๆมันจะทำให้คุณดูหนังเรื่องนี้ได้อย่างเข้าใจและก็สนุกมากขึ้นอีกเป็นกองเลยแหละครับฟังเอาสนุกสนุกเอาจินตนาการก็ได้รับรองว่าติดใจครับยังไงก็ขอบคุณ Channel s i d e w a y ไว้ณที่นี้ด้วยเป็น FC พี่เขามานานแล้วจริงๆอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกงงเลยก็คือความปะติดปะต่อของฉากครับหนีไม่พ้นจริงๆสำหรับหนังที่มีความเยอะอยู่ในตัวมันตัดไปตัดมาค่อนข้างเยอะเลยแหละครับไม่ได้ถึงขั้นแย่แต่ก็ขาดความต่อเนื่องอยู่พอสมควรฉากไคลแม็กซ์โชว์งานภาพเนี่ยมันน่าจะยาวได้มากกว่านี้ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันครับอุตส่าห์ได้ทำหนังสเกลใหญ่ขนาดนี้ทั้งทีแต่ว่าแว่วๆมาเหมือนกันนะครับว่าพี่เอเมริกเขาเนี่ยอยากจะทำเป็นไตรภาคซะมากกว่าผมเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ไปต่อไหมอาจจะมีการเก็บมุกไว้เผื่อรอภาคหน้าก็ได้ยังไงผมก็ลุ้นให้มีภาคต่อแล้วกันครับถือว่าเป็นหนังที่ดูจบแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีภาคต่อเนี่ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันอีกหนึ่งเรื่องครับสรุปครับงานภาพตะการตาแค่เธอยิ้มมาก็ตะการใจอะไรวะเนี่ยเป็นหนังที่ใครอยากดูงานภาพความวินาศสันตโลควรไปดูครับหนังเรื่องนี้เนี่ยเสิร์ฟความแปลกใหม่และก็เปี่ยมไปด้วยจินตนาการเหลือล้นเหมือนเขาเติมอะไรบางอย่างมาก่อนที่จะเขียนบทครับ บทถือว่าดีเกินกว่ามาตรฐานหนังภัยพิบัติทั่วไปเลยแหละ มีการอ้างทฤษฎีต่างๆจริงๆนะครับ ซึ่งทฤษฎีที่เขานำมาอ้างเนี่ย ถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าใจทฤษฎีเหล่านั้นจริงๆ ก็จะเข้าใจเลยว่าเนื้อเรื่องในหนังเนี่ยมันไม่ได้เวอร์เกินไปเลย และผมก็คิดว่าใครที่จะมาดูหนังแนวนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะคาดหวังกับเนื้อเรื่องที่มันควรจะดีระดับออสการ์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นเผื่อใจเรื่องเนื้อเรื่องแล้วก็เปิดใจดูความวินาศสันตโลก็น่าจะโอเคแล้ว 7.5 เต็ม 10 จากหมีมูฟวี่ครับ ไม่ใช่หนังของเอเมริกที่ชอบที่สุด แต่ก็มีส่วนที่ผมชอบที่สุด งงๆ แต่ไม่งง แต่อย่าลืมนะครับ 2 คลิปจากช่องไซเวย์นั้นสำคัญมากๆ ฟังเพลินไม่น่าเบื่อ ที่ย้ำหลายทีเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ดูหนังอย่างเต็มอรรถรสครับ ถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้แล้วหนังเรื่องนี้มันจะสนุกแล้วก็ไม่เวอร์เกินไปจริงๆนะครับ นี่คือจุดมุ่งหมายของช่องเราเสมอก็คืออยากให้ทุกคนดูหนังเรื่องหนึ่งให้สนุกที่สุดครับ แต่เช่นเคยนะครับ 10 ปากว่านั้นไม่เท่ากับตาเห็น หนังเรื่องนี้เต็ม 10 ให้เท่าไหร่อย่าไปเชื่อใครให้คะแนนครับ นอกจากคะแนนของตัวคุณเองกับ Moonfall วันวิบัติจันทร์ถล่มโลกฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ